ความลับสวรรค์ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกัน เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะเปิดความลับสวรรค์ ดวงชะตามหาเฮง ดวงชะตามหาเศรษฐีบารมีเงินแสนเงินล้านได้ปรากฏขึ้นประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวของพวกท่านนั้นมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทองโชคลาภบารมีเงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียวว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีมีทรัพย์สินมีเงินทองมากมายก่ายกองขนาดนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นโชคชะตาบารมีแต่เก่าก่อนได้ดลบันดาลโชคลาภพลิกผันชีวิตของท่านนั้นให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมีบารมีฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆเพราะโชคลาภบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆเก้าปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกันถ้ามีญาติพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีแก่ตัวของพวกท่านและครอบครัวของพวกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญมีความโชคดีมีบารมีไปพร้อมๆกันกับตัวของพวกท่านเพราะการเสริมสร้างบุญญาบารมีนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดมันจะส่งผลให้ตัวของพวกท่านมีโชคมีลาภมีบารมีเงินแสนเงินล้านใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันนี้ตัวของพวกท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทองอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาบารมีโดดเด่นสุดๆในรอบหลายปีแต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้ทำนายทายทักแล้วก็ได้ทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไป ถ้าพร้อมแล้วขอให้พวกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลย ดวงชะตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนัก ของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น หมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี หกเจ็ด นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี หกเจ็ด อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารีช่วยเหลืออุ้มชูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิตฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รักที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนด้านความมั่งคั่งร่ำรวยตัวของพวกท่านในปีหกเจ็ดนี้จะมีโอกาสที่ร่ำรวยและมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนเพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้วสุขภาพร่างกายดีแล้วความรักดีแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกันไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขายผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในปีหกเจ็ดนี้ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแห่งความโชคดีที่สุดฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญขอบุญญาบารมีความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจหวังอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านการเงินการงานด้านสุขภาพและความรักความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีบารมีเงินแสนเงินล้านบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลให้ตัวของพวกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอนด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาเสี่ยงวาสนาเสี่ยงบารมีนั้นถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของพวกท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบเพราะรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่นเงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆบารมีได้บังเกิดแล้วไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาดเพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งมีความเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอสร้างหมอลักษ์อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่โชคลาภบารมีปีมังกรทองความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาจนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมีไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปีหกเจ็ดนี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรักฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีความโชคดีของชีวิตแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากช่องสิบสองราศีแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยบารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง